สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานออนซอน พบกับผมบ่าวต่าเมืองสกลเช่นเคย มื้อนี้บ่าวต่าจะนำทุกท่านมาตัดปาล์มเหมือนกันนะครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับผม ในช่วงที่เข้าสู่ฤดูแล้งมาตั้งเหิงแล้วนะครับ สำหรับภาคอีสานเฮานะครับ มันบ่คือบรรยากาศ มันจะบ่คือทางภาคใต้นะครับ หรือทางปักษ์ใต้นะครับผม ก็เช่นเคยครับ ให้เบิ่งดินหินลูกรังเช่นเคยนะครับ ต้นหญ้าก็เริ่มแห้งตายไปหลายแล้วครับ สภาพต้นปาล์มปีนี้ก็รู้สึกว่าจะแล้งคักครับผม ปีนี้ อันนี้จะเป็นพันธุ์ศิลานะครับตัวนี้ ในช่วงหน้าแล้งนี่ ในช่วงเขาเรียกว่าระยะปาล์มที่ขาดคอเนี่ยครับ มันจะได้เท่าไหร่นะครับ รายได้ เดี๋ยวพากันไปเบิ่งนำกันนะครับผม ท้ายมุมหุ้มไปเลย โอ้ มาตรฐานครับท่านผู้ชม มาตรฐานโรงงาน ให้เบิ่งขี้ดินเลยครับ ดินหินลูกรังแท้ๆ นะครับผม แต่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่จะเป็น GS 500 มาเลนะครับผม เบิดแล้วครับ ขาดคอละตอนนี้ ขาดคอแล้วนะครับ GS 500 มาเล ขาดคอแล้ว ดินหินลูกรังนะครับท่านผู้ชม โอ้ มาตรฐานโรงงานมีร่วงเห็นป่ะครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวทลายหนึ่งครับ GS 500 มาเล โอเค พอจะได้นะครับผม ครับท่านผู้ชม ดินหินลูกรังแห้งแล้งยาวนานนะครับ อันนี้ก็เป็น GS 500 มาเลนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดลงมาให้เบิ่งครับ ทลายค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ค่อนข้างที่ใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับตัวนี้ ค่อนข้างที่สมบูรณ์เลยนะครับ เบิ่ง ก้านกระเขียวดีครับ ทั้งที่อยู่พื้นที่ดินหินลูกรังแห้งแล้งยาวนานนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวให้ตากล้องผมถ่ายต่อไปผมจะแถลงให้ดู โอ้อาคารโรงงานครับท่านผู้ชม แดง นี่ เดี๋ยวให้เบิ่ง นะครับ มุมนี้ ครับท่านผู้ชมนี่คือ GS 500มาเลยเนาะ ทลายค่อนข้างที่จะใหญ่ นี่คือ GS 500มาเลยครับกับโมใหญ่ปานใดช่วงนี้ แต่สิ่งสำคัญนะครับ ที่ผมอยากให้เบิ่งก็คือ ดินหินลูกรังนะครับท่านผู้ชม ต้นปาล์มก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ต้นปาล์มค่อนข้างที่สมบูรณ์นะครับ อะไรกัน นะครับ ดินหินลูกรัง โอเค ครับท่านผู้ชมผมอยากให้เห็น ความสมบูรณ์ของต้นปาล์ม แถวๆนี้นะครับ เป็นแถวนี้จะเป็น GS 500มาเลยนะครับผม ทางค่อนข้างที่จะเขียวสมบูรณ์แล้วก็ยอด ค่อนข้างที่จะตรงนะครับ เรียกได้ว่า สมบูรณ์นะครับผม ลายนี้ก็สุกแล้วท่านผู้ชม สุกแล้วครับนี่ สุกร่วงเลยนะครับนี่ สุกร่วงสุกร่วง โอเคครับ ทลายนี้ก็เป็นทลายสุดท้ายของปีแล้วครับสำหรับ GS 500มาเลต้นนี้นะครับ โอ้โหสมบูรณ์นะครับต้นนี้ ผมอยากให้เบิ้ง ดินนะครับท่านผู้ชม ดินหินลูกรังนะครับท่านผู้ชม บ่ได้ต้มคนดูแต่อย่างใดนะครับผมนี่ยังเป็นง่วนอยู่ก็มีนะครับ นี่คือทางกายภาพทางดินของสวนบ่าวตานะครับผม หินลูกรังมีแต่ก้อนใหญ่ๆ ครับท่านผู้ชม แบบทั่วไปนะครับ คือว่าสมบูรณ์ในระดับหนึ่งนะครับผม ปาล์มนี้ถือว่าสมบูรณ์ในระดับหนึ่งนะครับ เป็นหยังครับ ผมยังอยากถ่ายให้เห็นดินหินลูกรังเป็นประจำเวลาผมมาสวน เพราะว่าผมอยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรนะครับ ผู้ที่คิดอยากจะปลูกปาล์มนะครับผม มันขึ้นอยู่กับวิธีการจัดการนะครับ แล้วก็สายพันธุ์นะครับผม การจัดการที่เหมาะสมนะครับ โดยที่บ่ต้องมีระบบน้ำนะครับผม อันนี้ผมบ่ได้ต้มคนดูแต่อย่างใดนะครับ ผมหดแค่ปีแรกนะครับ ผมรดน้ำแค่ปีแรกครับ ปีที่สองผมก็ให้เทวดาเบิ่งครับ ซึ่งกายภาพทางดินนะครับผม ดินหินลูกรังล้วนๆ ช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาต้นนี้ก็เต็มข้ออยู่นะครับผม แต่ว่ามันเป็นทลายสุดท้ายของปีแล้วครับ ตัวนี้ ก็ต้องไปตัดกับปีหน้าในความสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะแทงให้เบิ่งนะครับ ซูม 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 ซูมไปใกล้ๆ เห็นหินแห่นำ เห็นปะ นี่ครับท่านผู้ชม ดินหินลูกรังล้วนๆ โอเคครับ ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตัวนี้ก็ได้สุกนะครับผม สามทลายครับตัวนี้ สามทลายนะครับผม นี่ก็สุกแล้วนี่ครับ แต่ว่ามันมองบ่เห็น เห็นบ่จะคักนะ นะครับ เอาให้เบิ่งนะครับ สุกแล้ว สามทลายนะครับตัวนี้ แล้วก็ผมอยากให้เบิ่งดินหินลูกรังอีกแล้วนะครับผม ขอให้คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่บ่าวต้าอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรนะครับ หรือผู้ที่มีดินหินลูกรังและอาจจะมีความท้อถอยนะครับ ในครั้งนี้ว่าดิน โอ้ย หินลูกรังปลูกหยังกะสิแห้งแล้งยาวนานกะสิยากนะครับ อันนี้ผมเฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะครับ พิสูจน์ให้เบิ่งแล้วนะครับ ว่าดินหินลูกรังนะครับ แห้งแล้งยาวนานนะครับผม สามารถที่จะปลูกปาล์มได้และก็ให้ผลผลิตนะครับ ดีครับ แม้แต่ช่วงในหน้าแล้งแบบนี้ ยังมีผลผลิตให้ตัดอยู่ประจำประจำนะครับผม อ่ะ ผมจะแทงกันครับ บาดนี้ ตากล้องเกือบหงายหน้าวะ อุ้ย เม็ดใหญ่แท้ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรหลายๆ ท่านนะครับ ที่มีดินเป็นดินหินลูกรังเช่นนี้นะครับ สามารถที่จะปลูกปาล์มได้แน่นอนครับ ถึงว่าสิบ่มีระบบน้ำ โอเค ที่ผ่านมานั้นเป็นของ GS 500 มาเลยนะครับ แต่ตอนนี้มาถึงโซนที่จะเป็นศิลาแล้วนะครับท่านผู้ชม อ๋อครับ ศิลากำลังดกครับช่วงนี้ GS 500 ก็เริ่มอยากเบิดละ จักจึกหนึ่ง จัก 3 วิ หนึ่ง สอง ครับท่านผู้ชม โซนนี้จะเป็นศิลาทั้งเบิดนะครับผม ศิลาค่อนข้างจะแตกต่างกันกับ GS 500 มาเลยนะครับ อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ศิลานี่ดกครับ สองชั้น สามชั้น แต่ว่าทลายจะเล็กกว่านะครับผม ทลายสิน้อยกว่านั่นเองนะครับ พื้นที่กับหินลูกรังเช่นเดียวกันนะครับผม หินลูกรังเช่นเดียวกันนะครับ หินลูกรังแบบลูกรังจ๋าเลยนะครับผม แต่ทลายนี่สองชั้น สามชั้นนะครับผม โซนนี้จะเป็นศิลาทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม ทลายบ่ใหญ่ครับ ทลายน้อยแต่ว่าดกนะครับ ดกนะครับ ต้นก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ต้นค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ถ้าเปรียบเทียบกับพื้นที่ที่เป็นหินลูกรังเช่นนี้นะครับท่านผู้ชม กะประมาณ ผมกะว่าประมาณเดือนมีนา เมษานะครับ จะค่อนข้างที่จะสุกหลายเลยนะครับ ศิลานี่ แต่ว่าตอนนี้มันกำลังเริ่มสิแก่ๆ แล้วนะครับผม หินลูกรังทั้งหมดครับผม โอเค ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับผม ปลูกในพื้นที่หินลูกรังเช่นเดียวกันนะครับผม ค่อนข้างจะเล็กแต่ว่ามันจะดกครับ ศิลานี่ค่อนข้างที่จะดกครับ ตัวนี้นะครับ เบิ่ง นี่ครับท่านผู้ชม ศิลานี่ค่อนข้างที่จะดกเลยนะครับ ศิลานี่ครับ หินลูกรังสองชั้นเป็นเรื่องปกติของศิลาครับ แต่ทลายมันจะน้อย น้อยกว่า GS 500 มาเลยอยู่ แทนมาด้วย ทุกต้นครับ ตรงศิลานี่จะมีลูกอยู่ทุกต้นมีทลายทุกต้นนะครับ นี่ก็สองชั้น เบิ้งนะครับเบิ้งใบสังเกตใบสังเกต ใบนะครับแล้วก็ลำต้นค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ แต่ละพื้นที่หินลูกรังเส้นนี้นะครับผม อันนี้ก็ สองชั้นนะครับสามชั้นนะครับผมชั้นที่สามขึ้นโผล่ขึ้นมาแล้ว ซูมกดซูมดูเป็นรูปต้นไม้ต้นเดียวนะเห็นไหมซูมหรือเปล่า
อืม
นะครับชั้นที่สามกำลังขึ้นนะครับอันนี้คือชั้นแรกชั้นสองชั้นสาม เบื้องความสมบูรณ์ของศิลาดนะครับ ตัวนี้จะเป็นศิลาเอลิทนะครับผมแถวนี้ ผมนำมาปลูกอยู่50ต้นครับศิลาเอลิท นะครับเบิ้ง นะครับ เบิ้งดินนี่ก็ เป็นหินลูกรังนะครับผม หินลูกรัง แต่ความสมบูรณ์ของต้นนี้ก็คือว่า สุดยอดนะครับ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้เกษตรกรหลายๆท่านนะครับผม โอเคอันนี้อายุ8 ปีกว่าเนาะ
เดือนพฤษภาเก้า
เดือนพฤษภานี้น่าจะครบ9 ปีเต็มนะครับผม ต้นก็ค่อนข้างที่สมบูรณ์ทั้งที่ปลูกใน
ทางหลัง
พื้นที่หินลูกรัง
เห็นต้นทางหลังเลยเห็นต้นทางหลัง
นะ
เออ
แต่ละฝั่งนี้เอามาถ่ายให้มันเห็นต้นนี้แหละก็ซอดมาต้นนี้
เออ เออเห็นแล้ว
อันนี้จะเป็น GS 500มาเลยนะครับท่านผู้ชมผมไม่มีไม้นะครับขออนุญาตเว้าเสียงดังๆเนาะ บางคนบางท่านก็อาจจะผมว่าผมเว้าเสียงดังแต่ว่าผมไม่มีไม้นะครับผมเว้าเสียงดังฝั่งนี้จะเป็น GS 500มาเลยนะครับแตกต่างกันกับศิลาเนี่ยสิ้นเชิงนะครับศิลาเนี่ยมี3ชั้น แต่ GS 500มาเลย GS 500มาเลย ผมมีจักรลายครับตอน แต่ว่าต้นกับค่อนข้างที่สมบูรณ์นะครับ ต้นนี่ก็เขียวงามสมบูรณ์ดีคือกันแต่ว่ามันขาดคอไปแล้วครับสำหรับ GS 500มาเลย อันนี้บริต้มเขาดูนะครับอันนี้เบิ้งคือกัน ให้เห็นความแตกต่างนะครับ อันนี้กับ
สูง
GS 500มาเลยคือกันครับ
สูง
GS 500มาเลยคือกันสูงแล้วก็ ขาดคอไปแล้วนะครับ ทลายใหญ่แต่บดกเพื่อนนี่แต่ทางนี้ นะครับแผนกล้องกลับมาทางนี้ อันนี้คือทลายเล็ก แต่สองชั้นไปยังต่ำนะครับแล้วก็ หินลูกรังครับ โอเคจบ ก็ได้แทงลง
330 บาท